ในวาระโอกาสที่งานเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปี แห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใกล้เข้ามาแล้ว สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดทำแอปพลิเคชัน Zen IVP เพื่อให้นิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันทุกท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันอันเป็นที่รักและผูกพันยิ่งในระบบภาพเสมือนจริงได้ผ่านทางเว็บไซต์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสมาคมนิสิตเก่า
ก่อนจะไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งความทรงจำนี้ ทุกท่านสามารถเข้าไปรับฟังคำกล่าวต้อนรับ เนื่องในวาระโอกาสที่จุฬาจะก้าวเข้าสู่การครบรอบ 100 ปีสถาปนาจากบุคคล 3 ท่านได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวจุฬาที่เคารพรัก วันคืนเหย้าชาวจุฬาในปีนี้จัดว่าเป็นปีที่พิเศษ เพราะเป็นปีที่จุฬาของเราจะมีอายุครบ 99 ปีแห่งการสถาปนา กระผมจึงขอกราบต้อนรับพี่น้องชาวจุฬาทุกท่าน สู่บ้านอันอบอุ่นของ
ในโอกาสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครบรอบ 99 ปีแห่งการสถาปนา และกำลังเดินทางไปสู่ปีที่ 100 แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัย ดิฉันคิดว่าเป็นโอกาสที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ที่พวกเราจะได้มาดูว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานั้น ได้เดินทางมาในรอบ 100 ปีแรกอย่างไร ได้สามารถทำหน้าที่ของมหาวิทยาลัยหลักของประเทศ ที่ดูแลเป็นที่พึ่งของสังคมไทยและของประเทศไทยได้มากน้อยเพียงไร
สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ได้เตรียมการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง100 ปีของจุฬาหนึ่งในนั้นนะครับคือการเชิญชวน นิสิตเก่านะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจต่างๆ ได้มาเยี่ยมชมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ผ่านทางสื่อสมัยใหม่นะครับ ผสมผสานเสมือนจริงนะครับ ระหว่างภาพถ่ายและก็วิดีโอนะครับ ที่เราเรียกว่า Interactive Virtual Panorama มีเรื่องราวสำคัญสำคัญของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สถานที่สำคัญสำคัญในจุฬานะครับ ที่ท่านจะกลับมารำลึกถึงนะครับ
ความพิเศษของแอปพลิเคชันนี้ คือ ผู้ใช้สามารถเที่ยวชมสถานที่สวยงามในจุฬาได้แบบเสมือนจริง เพียงปลายนิ้วสัมผัส และยังได้ทราบข้อมูลที่แทรกอยู่ท่ามกลางความงดงามของภาพพาโนรามาอีกด้วย ซึ่งจะมีภาพมุมสูงอยู่ 4 จุด คือ บริเวณหอประชุมจุฬา บริเวณหอกลาง บริเวณคณะเภสัชศาสตร์ และบริเวณโรงพยาบาลจุฬา
ภาพมุมสูงหน้าหอประชุมจุฬานะคะ นอกจากจะเห็นวิวตอนกลางวันแล้วเนี่ย ยังมีวิวตอนกลางคืน ซึ่งเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันอีกด้วยค่ะ จากภาพมุมสูงนี้นะคะ เราจะเห็นจุดแดงๆเนี่ยกระจายอยู่ทั่วไป ซึ่งจุดเหล่านี้เนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมพาเราไปยังสถานที่ต่างๆค่ะ เช่นจุดนี้นะคะ จะพาเราไปยังหน้าหอประชุมจุฬาค่ะ
จากหน้าหอประชุมจุฬามีจุดเชื่อมเพื่อเข้าไปชมภายในห้องรับรองในหอประชุมจุฬาซึ่งเป็นห้องประทับของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่น้อยคนนักจะได้มีโอกาสเข้ามาชื่นชมภายในห้อง จากห้องรับรองจะมีจุดเชื่อมโยงเพื่อพาไปยังพื้นที่ภายในหอประชุมจุฬาสถานที่แห่งความทรงจำสมัยนิสิตทั้งชั้นล่าง และชั้นบน
นอกจากนี้เรายังสามารถท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ ภายในรั้วจุฬาโดยแถบเมนูสีชมพูด้านล่าง พร้อมกันหรือยังคะ ขอเริ่มที่คณะวิศวกรรมศาสตร์กันก่อนเลย
นอกจากจะได้ชมทัศนียภาพภายในคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้ว ยังสามารถอ่านข้อมูลที่น่าสนใจจากเว็บไซต์ของคณะได้ด้วยการคลิกที่สัญลักษณ์นี้ หรือถ้าจะชื่นชมสถาปัตยกรรมที่แสนงดงามของคณะอักษรศาสตร์ก็สามารถทำได้ ซึ่งในแอปพลิเคชันนี้มีให้ท่องเที่ยวครบทุกคณะ นอกจากคณะต่างๆแล้วยังมีอาคารสำนักงานต่างๆให้ไปเยี่ยมชมด้วย ไม่ว่าจะเป็นศาลาพระเกี้ยว อาคารเฉลิมราชสุดากีฬาสถาน เป็นต้น รวมทั้งภูมิทัศน์ต่างๆ โดยรอบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลายที่เป็นสถานที่ที่เราผ่านทุกวันในสมัยเรียน เช่น ลานพระบรมรูปสองรัชกาล ลานจามจุรี บางที่ก็อาจจะเป็นสถานที่ที่เราไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในจุฬาของเรา เช่น เรือนพระรถราชา เรือนจุฬานฤมิตร เป็นต้น
แอปพลิเคชัน Zen IVP เปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอเชิญชวนชาวจุฬาทุกคนกลับไปเยี่ยมชมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันเป็นที่รักของพวกเรานะคะ